กองทัพอากาศจัดพิธีรับร่างสองนักบินที่เสียชีวิตจากเหตุการณ์เครื่องบินตกขณะฝึกซ้อมในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ เบื้องต้นพิจารณาปูนบำเหน็จพิเศษ เจ็ด ขั้นค่ะคุณผู้ชมคะพลอากาศเอกเสกสรรคันธา ผู้บัญชาการทหารอากาศ เป็นประธานในพิธีรับร่างนาวาอากาศตรีสมัชชาคุณมาศและเรืออากาศโทกรวิทย์เจนคิด นักบินประจำเครื่องบินโจมตีรุ่น เอ ที หก ของฝูงบิน สี่หนึ่งหนึ่ง กองบิน สี่สิบเอ็ด ซึ่งประสบอุบัติเหตุระหว่างปฏิบัติภารกิจการฝึกบิน ค้นหาและช่วยชีวิตในพื้นที่การรบที่อำเภอจอมทองจังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ค่ะ โดยกองทัพอากาศได้จัดเครื่องบินลำเลียง สี่ร้อยสามสิบ รับร่างจากท่าอากาศยานกองบิน สี่หนึ่ง และจัดกองทหารเกียรติยศรับร่างนักบินผู้เสียชีวิตอย่างสมเกียรติ ณ ท่าอากาศยานทหารสองกองบินหกดอนเมือง จากนั้นเคลื่อนร่างนักบินผู้เสียชีวิตไปยังโรงพยาบาลภูมิพล กรมแพทย์ทหารค่ะ ความสูญเสียดังกล่าวพลอากาศเอกเสกสรรคันธา ผู้บัญชาการทหารอากาศ ได้แสดงความเสียใจต่อครอบครัวและญาติของผู้เสียชีวิต โดยสั่งการให้คณะกรรมการสอบสวนอากาศยานอุบัติเหตุ ด้านนิรภัยการบินกองทัพอากาศ เข้าพื้นที่เพื่อรวบรวมข้อมูล และตรวจสอบหาสาเหตุของอุบัติเหตุดังกล่าวค่ะ แล้วก็ยังมอบหมายให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการด้านสิทธิกำลังพล ให้แก่ญาติและครอบครัวของผู้เสียชีวิตอย่างเต็มที่ค่ะ เบื้องต้นกองทัพอากาศได้พิจารณาปูนบำเหน็จพิเศษ เจ็ด ขั้น พร้อมทั้งขอพระราชทานยศสูงขึ้น เป็นพลอากาศโท และเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือชั้นทวีติยาภรณ์ช้างเผือก ให้แก่นาวาอากาศตรีสมัชชาคุณมาศและขอพระราชทานยศสูงขึ้นเป็นพลอากาศตรี และเครื่องราชอิสริยาภรณ์หรือชั้นตรีตาภรณ์ช้างเผือก ให้แก่เรืออากาศโทกรวิทย์เจนคิดค่ะ